สวัสดีครับวันนี้เรามาทดลอง อินดิเคเตอร์ธรรมชาตินะครับ วันนี้ที่ผมเลือกมาเป็นกะหล่ำปีสีม่วงนะครับ แล้วก็เราจะกะหล่ำปีสีม่วงใส่เข้าไปในเหยือกแล้วก็เอาน้ำร้อนเทใส่เข้าไปนะครับเริ่มกันเลยครับ นะครับ ใส่พอประมาณนะครับ แล้วก็เทใส่ครับ ทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบครับ เอาละครับ หลังจากทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ สีก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นม่วงครับ โอเคครับ เราจะเทใส่ในนี้สามอย่างนะครับ นะครับ เราจะเท เราจะเริ่มมานะครับ กะโดยประมาณนะครับ แล้วก็ เทเลยครับ นะครับ ผมที่ผมจะทดสอบ อินดิเคเตอร์ ก็มี มะนาว แล้วก็ สไลด์ครับ โอเคครับ เรามาดูแบบธรรมดาครับ แบบไม่ผสมอะไรครับ ก็จะเป็นออกสีม่วงครับ ม่วงก็ตามกะหล่ำปีครับ แบบมะนาวครับ เรามาบีบมะนาวใส่เข้าไปครับ อืม เห็นได้ชัดมากเลยครับท่านผู้ชม อืม สีออกแดงเลยนะครับ นะครับ มะนาวเป็นกรดนะครับ พอบีบเข้าไปในเบสที่เป็นของกะหล่ำปีนะครับ โอเคครับ เรามาดูซันไลต์ต่อครับ ปึ๊บ ไม่เกิด ไอ้เกิดครับ เกิดครับ อืม มันเป็นแบบ ออกม่วงอ่อนๆนะครับ มันชมพูชมพูอีกสักนิดครับ เราต้องรออีกสักนิด ชีวิตแจ่มใส บีบไปครับ โอเคครับ คนครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ มันก็จะออกสีแตกต่างจากอันนี้ครับ มันจะเป็นแบบม่วงเข้มๆ อันนี้ก็เป็นแดงเลยครับ นี่ครับ มะนาว แล้วก็น้ำร้อนธรรมดา โอเคครับจากการทดลองนะครับ เราจะได้เห็นว่าสีทั้งสามสีนี้คือแตกต่างกัน จากมะนาวนะครับ เป็นมะนาวเป็นกรดนะครับ จะออกเป็นสีแดงๆ ส่วนซันไลท์เขาเป็นกรดอ่อนก็เลยจะเป็นสี ม่วงครับ ม่วง เปรียบเทียบกันได้ครับ มันจะอันนี้ม่วงอ่อนนี้ม่วงอมชมพูนะครับ สรุปการผลทดลองก็เท่านี้ครับ ต่อไปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันถึงม้าจะเร็วแค่ไหนก็แพ้ลาไปแล้วครับ